สวัสดีครับ วันนี้ Life Time at Seven นะครับ เราอยู่กันที่สวน ธนบุรีภิรมย์นะครับ หรือสวนบางมด บรรยากาศนะครับ น้ำไหลนิ่งๆ ลมพัดเบาๆนะครับ ต้นไม้ใบหญ้านะครับ วันนี้ก็ลมไม่แรงมาก อากาศไม่ร้อน เปิดมานะครับ ลงสะพานมาเราเดินตรงมานะครับ ก็จะเจอนะครับ สิ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยของเรา นั่นก็คือธงชาติไทยบนยอดเสานะครับ หลังหกโมงจะถูก เชิญลงมานะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ เชิญชมบรรยากาศกันต่อนะครับ หันมานะครับ ทางด้านขวานะครับ จะเจอ บัวกระด้งยักษ์นะครับ ถ้าคนตัวเบาๆนะครับ สามารถที่จะกระโดด เล่นได้เลยนะครับ ลมเย็นๆ ร่มรื่น ร่มรื่นนะครับ น้ำก็ใสนะครับ ถือว่าสะอาดไม่มีกลิ่น เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้ำดังจ๋อมนะครับ สงสัยจะเป็นจระเข้น้อย ต้องระวังนะครับ อาจจะโดนลากลงไป มาด้านนี้นะครับ ก็จะเจอกับ สี่มนุษย์ไฟฟ้านะครับ ขาดไปหนึ่งก็จะเป็นห้า นะครับ เลยกลายเป็นแค่สี่มนุษย์ไฟฟ้า พรีเซนเตอร์ เรื่องการทิ้งขยะ การแยกขยะตามสีของถัง นะครับ มีอยู่สี่สีด้วยกัน ขยะธรรมดา ขยะเปียกที่เป็นเศษอาหาร ขยะรีไซเคิล แล้วก็ขยะที่ว่าเป็นสารพิษ เราต้องช่วยกันดูนะครับ แล้วก็แยกขยะ เห็นไหมครับ น้องส้มบอกระวังนะครับ ขยะมีพิษ ขยะติดเชื้อ ขยะอันตรายนะครับ ต้องแยกให้ดีนะครับ นี่ครับ ผึ้งน้อยบนดอกดาวกระจาย หาน้ำหวานอยู่ ไม่ทำร้ายคนที่เดินผ่านไปผ่านมาด้วยนะครับเนี่ย แสดงว่าชินนะครับ คนมากันเยอะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยครับ ช่วงนี้ สองสาวเจ้าหน้าที่กทมนะครับขยันขันแข็งครับดูแลความสะอาดดูแลต้นไม้ดีนะครับ ถือว่าต้นไม้ที่นี่นะครับสวยกว่าที่สวนบางแคพิลมนะครับเพราะ สวนนี้เป็นสวนที่เปิดมานานแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับต้นไม้ก็ โตใหญ่เต็มที่แล้ว สวนบางแคพิลมนี่เปิดมาประมาณไม่เกินสามปีนะครับต้นไม้ก็เพิ่งจะเริ่มโตกัน ก็เลยยังยังดู ไม่ร่มรื่นเท่าไหร่นะครับที่นี่ร่มรื่นอากาศดีเย็นๆสบายๆนะครับ บ่อน้ำก็มีนะครับน้ำไม่มีกลิ่นนะครับบำบัดดีครับ ท่านผู้ว่าอัศวินนะครับดูแล นะครับ ความเป็นอยู่ของชาวกทมได้ดีนะครับดีกว่าแต่ก่อนมากเลยนะครับ น้ำก็จะมีกลิ่นนะครับบางทีเห็นเห็นกันเลยนะครับว่าปลาลอยตายกันในน้ำนะครับเป็น เป็นแพๆเลยนะครับติดกันเป็นแพเลย หัวอากาศไม่ดีน้ำไม่ดีคนที่แย่ก็คือเราเองนะครับถ้าเราไม่ดูแลไม่ช่วยกันนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ราชมงคลวิทยาเขตบางมดนะครับ นี่ก็จะมีคุณพี่นะครับผู้หญิงมาเดินออกกำลังกายกันส่วนผมก็เดิน ที่เดินถ่ายนี่ก็เดินกันเป็นชั่วโมงนะครับตัดไปตัดมาเหลืออยู่ประมาณห้านาทีกว่าๆเกือบหกนาที นะครับที่เหลือก็คือตัดทิ้งไปภาพไหนไม่สวยแล้วก็ไม่เอานะครับ ช่วงสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่เราจะเดิน ออกไปจากสวนธนบุรีในวันนี้นะครับก็ขอให้ท่านที่อยู่ฝั่งธนนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาเที่ยวกันที่สวน ธนบุรีนะครับหรือสวนบางมด ต้นไม้สวยนะครับโตเต็มที่แล้วนะครับอากาศดีน้ำสะอาดไม่มีกลิ่น สำหรับวันนี้ Life Time at Seven ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ